บันทึกรายการค้าของวันที่ 19 มกรานะครับ ได้รับใบวางบิลเลขที่ 1160 จากบริษัทโซนี่จำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่ 0001 เลขที่ 00001 เลขที่อ้างอิง 77101 ใบส่งของทับใบกำกับภาษี เล่มที่ 0001 เลขที่ 00002 เลขที่อ้างอิง 8341 นะครับ ไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะครับ ปุ่ม Workflow ครับ ไปที่ใบรับวางบิลนะครับ คลิกโอเคครับ ปุ่ม F3 เพิ่มนะครับ ไปที่เลขที่อ้างอิงนะครับ 1160 ครับ วันที่เอกสารเราจะเป็นวันที่ 19/01/58 นะครับ รหัสผู้ขายใส่จุด Enter ครับ เลือกบริษัทโซนี่นะครับ คลิกโอเคครับ เลขรายการ Invoice เลขที่อ้างอิงใส่จุด Enter ครับ เลือก 77101 และอีกอันหนึ่ง 8341 นะครับ เลือกทั้งสองเลย คลิก Enter เลือกครับ F10 บันทึกได้เลยครับ เราจะไม่พิมพ์นะครับ คลิก No ครับ Escape ออกนะครับ กด Yes ครับ Escape อีกครั้งหนึ่ง Cancel เราบันทึกรายการค้าของวันที่ 19 มกราคมเสร็จแล้วนะครับ